สวัสดีครับ ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่พยายามจะหารายได้เสริมจากการทำธุรกิจเครือข่าย MLM แต่ก็ไม่เคยมีรายได้อย่างที่อยากจะได้ใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่พยายามจะหารายได้พิเศษ จากการขายของหรือว่าขายของออนไลน์ แต่ก็ขายไม่ได้มากอย่างที่ต้องการใช่ไหมครับ หรือว่าท่านเคยรับจ้างคลิกเว็บ เปิดเมล ส่งเมล หรือว่าปั่นเว็บไซต์ทำ SEO เพื่อที่จะทำธุรกิจ Affiliate แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีใช่ไหมครับ ถ้าท่านตอบว่าใช่นะครับ วิดีโอ 2 นาทีกว่าๆเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับท่านนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้จบนะครับ ผมได้จัดทำวิดีโอ training อันนึงขึ้นมา ที่จะบอกว่าทำไมสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยเพื่อจะหารายได้พิเศษนอกเหนือจากงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนั่นน่ะทำไมผู้คนส่วนใหญ่ถึงได้ล้มเหลว คร่าวๆก็คือว่ารูปแบบธุรกิจที่ท่านทำอยู่น่ะมันมีอุปสรรคสำคัญอยู่ 2-3 อย่าง ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยยากที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ และในวิดีโอเดียวกันนั้นเนี่ยผมก็จะบอกวิธีที่ท่านจะสามารถสร้างธุรกิจที่จะสร้างรายได้ต่อเนื่องให้กับท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยทำ OT ไม่ต้องไปทำธุรกิจเครือข่าย MLM ไม่ต้องสต็อกสินค้าขายของส่งของ ไม่ต้องออกจากบ้านไปประชุมนอกบ้าน หรือว่าไปโน้มน้าวชวนคน ไม่มีการเคลื่อนคนเข้าระบบ ไม่มีการโทรหาเพื่อนหาญาติชวนคนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ารูปแบบธุรกิจที่ผมจะแนะนำท่านในวิดีโอนั้นนะครับ จะทำให้ท่านนั่งอยู่กับบ้าน แล้วก็จะมีลูกค้าเนี่ยโอนเงินมาให้ท่านอย่างต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนและก็ตลอดไป ย้ำนะครับ เป็นรายได้ต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนตลอดไป โดยที่มันไม่ใช่อะไรที่โม้เกินจริงนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นรูปแบบธุรกิจที่ผมคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ถ้าท่านอยากดูวิดีโอนั้นนะครับ ท่านก็กรอกชื่อแล้วก็อีเมลทางช่องขวามือเนี่ยนะครับ และผมจะส่งลิงก์สำหรับเปิดดูวิดีโอนั้นเนี่ยไปให้ท่านทางอีเมลทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหากว่าท่านมองหาธุรกิจและวิธีที่จะสร้างรายได้ต่อเนื่องให้กับท่าน อย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ ผมจะบอกวิธีอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าท่านจะเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจรูปแบบที่ไม่ค่อยมีคนรู้เนี่ยได้ยังไงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับวิดีโอนี้มันเป็น training วิดีโอนะครับ ผมไม่ได้มาชวนท่านทำธุรกิจอะไรกับผมทั้งสิ้นนะครับ และธุรกิจรูปแบบอันนั้นที่ผมจะบอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่ท่านเคยทำมาก่อนอย่างแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย MLM ไม่ใช่ธุรกิจขายของชวนคน ไม่ใช่ธุรกิจ e-commerce ขายของออนไลน์ ไม่ใช่ทุกอย่างที่ท่านเคยเรียนรู้มาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านอยากรู้ ท่านก็ลงทะเบียนมาในช่องทางขวามือนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอด้านในกันเลยนะครับ